อยากรู้ไหมครับว่าทำไมยาง Davanti ถึงเสียงเงียบเมื่อใช้งานบนท้องถนน วันนี้คิมจะมาบอกกันครับ ด้วยการออกแบบของ ยาง Davanti เนี่ยเขาก็ออกแบบลายดอกยางให้มันเสียงเงียบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเขามีเทคโนโลยีอีกหลายเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีแรกนะครับที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือเทคโนโลยี noise guard ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะเคยเห็นนะครับในยางหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ก็คือเป็นตัวโฟมด้านในนะครับ โฟมตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยลดเสียงว้องนะครับ สมมุติว่าเวลายางวิ่งไปใช่ไหมครับ มันจะว่อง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 ในท้องยางนะครับ ซึ่งมันเสียงมันก็ส่งเสียงออกมาถึงตัวคนใช้งานจริง ๆ นะครับ แต่โฟมตัวนี้มันช่วยลดเสียงออกมาซับเสียงนะครับ ซึ่งทาง Davanti เนี่ยทดสอบมาแล้วลดได้1เดซิเบลนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากไม่รู้ว่ามัน1เดซิเบลมันมากน้อยขนาดไหน เพื่อนๆลองไปลองดูในคลิปเก่าๆของทางเราที่เคยทำได้นะครับว่าการที่มันลด1เดซิเบลมันแตกต่างกันขนาดไหนครับ ลายดอกยางของ Davanti ตัวนี้เนี่ยออกแบบพิเศษมาด้วยครับ ด้วยการออกแบบเทคโนโลยีที่ชื่อว่า CAD ครับ เป็นเทคโนโลยีจาก UK นะครับ ที่ออกแบบลายดอกยางทำให้เสียงเนี่ยเงียบยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งไอตัวเทคโนโลยีตัว CAD ตัวนี้มันเป็นการผสมผสานครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกดอกยาง การพัฒนาร่องดอกยางทั้งสองส่วนตัวนี้ให้มันเสียงมันออกมาแบบผสมกลมกลืนให้มันเสียงมันเงียบเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ วัสดุที่ใช้การผลิตนะครับ แน่นอนครับวัสดุเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับ ในการที่จะผลิตยางให้ได้ยางที่คุณภาพนะครับ ซึ่ง Davanti ตัวนี้เนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีนะครับต่างๆ มากมายในการคิดค้นและพัฒนาเพื่อที่ทำให้ยางของยาง Davanti เนี่ยเวลาสัมผัสกับพื้นถนนเนี่ยให้มีความนุ่มแล้วก็เสียงเงียบเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับทำให้มันซับแรงกระแทกได้ด้วยนะครับผมซึ่งส่วนนี้ก็เป็นความใส่ใจของแบรนด์ Davanti นะครับอีกส่วนหนึ่งที่แบบค่อนข้างแบบให้ความสำคัญมากๆนะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่ายาง Davanti ตัวนี้จริงๆอย่างที่ผมเคยบอกไปมันเป็นตัวท็อปยางราคาประหยัดจริงๆเพราะอะไรที่คิมบอกว่าตัวท็อปเพราะว่ามันดีที่สุดในกลุ่มยางราคาประหยัดแล้วเผลอๆเนี่ยมันดีเท่ากับกลุ่มแบรนด์กลางๆที่มีในบ้านเรานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอ่ะทดสอบในแบบสนามทดสอบแบบชั้นนำของโลกอ่ะเหมือนแบรนด์แบบใหญ่ๆที่เขาไปทดสอบกันอ่ะถ้าเพื่อนๆนะเห็นยางในตลาดบ้านเรานะผมเชื่อได้เลยว่าไม่มีแบรนด์ไหนนะไปทดสอบแบบสนามแบบ Deca IFV F Plus Tread อะไรพวกนี้ไม่มีหรอกแต่ว่า Davanti แบรนด์นี้เนี่ยเขาไปทดสอบสนามเดียวกัน เพื่อที่จะได้ยางเนี่ยที่มีคุณสมบัติคุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับแบรนด์กลางๆแบรนด์บนๆเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยาง Davanti อ่ะมันเลยเสียงเงียบคุณภาพทุกอย่างมันเลยดีจริงๆครับให้ยางรถยนต์เป็นเรื่องง่ายนะครับที่ Tiresbid แล้วก็ลองใช้ Davanti ดูครับไม่ผิดหวังแน่ๆ